ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ั
ค่ะ
บ
แม่น้องภูมิจ้า
จ้า
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวฮอดบ้านฮอดซองมื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่า น้องภูมิหยิบลอตเตอรี่แล้วบ่หรือจังได
หยิบแล้วค่ะ
อืม
หยิบมื้อเช้านี้กำลังนอน
หยิบมื้อเช้านี่บ่
นอนอยู่ในอู่บัดนี้ลอตเตอรี่เจ้าประจำมาพอดี บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าลี่ลี่ว่าซั่นลุกขึ้นมา
อืมโอ้
ก็เลยเอิ้นเพิ่นกลับมามาก่อนซั่นดอก
โอ้อยากหยิบลอตเตอรี่
จ้า
ห่วยจ้างว่าแต่
ลี่ว่าซั่น
ปลุกแม่มาหยิบลอตเตอรี่ที่บ่ฮือควักลอตเตอรี่มา
จ้า
พวกลอตเตอรี่มา
ลุกขึ้นมากองจ้องขึ้นมานะว่าลี่ลี่ว่าซั่นก็เลยเอิ้นลอตเตอรี่กลับมาว่าแกอยากจับซั่นดอกไม่ให้แกจับแน่ซั่นดอก
อืม โอ้ บัดนี้มาแล้ว หยิบลวงใส่รถบ่ครับบัดนี้ฮือซี่ก่อนฮือจังได
จ้า ก็ไปนั่งลงแล้วก็ดึงพูดขึ้นมาเลย
โอ้ได้ตัวใดเนี่ย
ได้ สาได้83 84แล้วก็09ค่ะ
โอ้838409
ค่ะ แต่ว่ากะทาเบิ่งว่าน้องจะหยิบตรงกันอีกบ่คือว่า ลอตเตอรี่เริ่มมาแล้วไหมค่ะ
โอ้อะ
แต่ว่าก็สิได้ ว่าสิตรงกันกับที่น้องหยิบมื้อนี้บ่จั่งซี้นะ
อื ม
อันที่ยิบมื้อนี้เป็นเจ้าประจำบ่คะ
เจ้าประจำค่ะ
เจ้า
อ๋อเจ้า
เจ้าประจำ
ประจำ
ประจำ
ที่เคยถืกนำตลอดแม่นค่ะ
เจ้าที่เคยถือกนำบ่โอ
อ๋อค่ะ
้
เจ้าที่เคยถืกนำตลอดเพิ่นมามื้อนี้ค่ะเพิ่นเพิ่งมาค่ะ
แล้วปกตินี่น้องสิจับจักเทื่อเฮาค่อยสิแน่ชัดว่าตัวเลขนี่สิ
จับ
ตัวนี้ล่ะมั่นใจจังซี่นะ
ค่อยสิมั่นใจว่าตัวนี้ คือว่าน้องสิจับประมาณ7-8เที่ยแล้วตรงกัน
โอ้แล้วตรงกันโอ้อาศัยว่า
ค่ะ
น้องจับหลายๆครั้งนี่ครับมันตรงกันเลขใดตรงกันก็คือเลขนั้นมั่นใจ
ค่ะก็คือฟันเลขนั่นค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนมากก็ตามที่ผ่านๆมาน้องก็บ่หยิบมาหลากจากใจดอกว่า
แม่นค่ะ
ก็สิหยิบตัวใดก็หยิบตัวนั้น
ก็เลย สิท่าเบิ่งนะว่าจะเป็นจั่งใดแต่ว่าโค้งสุดท้ายก็สิมีให้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
FC ได้รับชมล่ะค่ะ
โอ้ เอาก็รอลุ้นครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือสิบ่โดนดอก
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เมื่อใดที่ให้เพิ่นหยิบอีกเฮ้อถ้ามีเข้ามาน้องอยากหยิบก็ให้หยิบไป
ถ้ามีเขามาน้องอยากหยิบก็หยิบไปถ้าแกบ่อยากหยิบก็คือแล้วไปจั่งซี้แหมค่ะ
เรื่อยๆโอ้ อืม
ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้จั่งซี้นะ
โอ้มีตัวใดแน่ก่อ
83 84แล้วก็09ค่ะ
8384แล้วก็09แล้วบัดนี้เป็นส่วนในส่วนของฝันนี่เฮาคิดว่าสิเอามารวมไว้ในส่วนนี้บ่บัด
มักอยู่ค่ะ
ฝันน่ะเนาะ
เพราะว่าเลขคำนวณของแม่นวลเซียนนวลนี่ก็เข้ากันอยู่แหมค่ะ59 นะแหมค่ะ
อืม โอ้เสี้ยนนวลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ ฝันเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าจังไดลองเว้าให้ผู้เพิ่นมารุ่นสู่เพิ่นฟังแหน่ผู้มารุ่น
ฝันว่าไปเรียกซื้อนมให้น้องภูมิ
ครับผม
ในราคานมน่ะย่างไปย่างไปจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ เป็นร้านสะดวกซื้อแม่นบ่
ครับผม
แต่ทีนี้ย่างไปสายตาก็เหลียวไปเบิ่งราคานมก็เห็นเป็นเลข56 56 56ไปจั่งซี้แหมค่ะ ค่ะแต่ว่าก็มัก 59จั่งซี้แหม
56 56 ทั้งเบิด โอ้เขียนเติมให้ยักหน่อยในบัดนี้
56กับ59
เขียนเติมเดี๋ยวให้เพิ่นเอามีจิกมาเขียนเติมเพราะว่า FC ก็สิได้รู้ว่าเริ่มต้น
ค่ะ
คือหยิบเริ่มหยิบมือแรกละวันต่อไป
ค่ะ
เริ่มหยิบมือแรกคือหยิบลอตเตอรี่นี่วันที่1สิงหาคม2565นี่ เริ่มหยิบจากหวย3ตัวนี่3ชุดนี่วันต่อไป
ค่ะ กับ56
เมีย56นำบ่
ราคานมน่ะ56แต่ว่า
โอ้ราคานม 56
หนูน่ะมักว่ากลับหัวนำจังซี่แหม
โอ้ 56กับ59โอ้มันเป็นซั่นเนาะบัดใดจะเอาจังว่า59มาแต่ไสซั่นดอกเอา
จ้า ค่ะ
ราคานม
ค่ะ 56 บาท56บาท
56แต่ว่า 56 บาทแต่ว่าบัดนี้ในส่วน56นี่ก็เลข6ก็อย่าลืมปีนท้อง
ค่ะ จ้า
เห็นว่ามันเคยปีนท้องเห็นบ่
เคยแม่นค่ะ
19 เป็น 16เห็นบ่
จ้าหั่นล่ะ
นั่น
ตัว06กับ0660 06กับ0990เพิ่นบอกพ่อแม่พี่น้อง FC ปิ่นทองอยู่บัดตัวนี้เพิ่นบอกคันลืมเพิ่นแหม
ครับผมโอ้น่าเสียดายเนาะ
ค่ะ
FC ก็โทรมาบอกว่าน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่หรือยังบัดว่าโทรมาถามหลายอยู่ดอก FC ก็เลย
จ้างวดนี้อยากอาจสิช้าแหน่ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมาจั่งซี้นะพอดีมื้อนี้เพิ่นมาก็เลยได้หยิบเลยค่ะ
โอ้ โอ้เอา
เพิ่นก็ว่าลี่ลี่ว่าซั่นอยากหยิบ
ถ้ารุ่นต่อไปเดี๋ยวจังไดก็คันสมมุติว่าเพิ่นหยิบเนาะคันสมมุติว่าเพิ่นหยิบมื้อใด
ค่ะ มื้อนี้มาในทหารนี่ค่ะทหารอากาศ
โอ้เนี่ยชุดทหารโอ้ได้ชุดทหารรอมาใส่มาเนี่ย
ค่ะ มานี่แหน่มาเร็วๆ
นั่นๆเอาน้องภูมิมา
พูดมานี่เร็วๆเร็ว
ให้ FC เบิ่งแน่นี่โอ้ใส่ชุดทหารอากาศอย่างรอเลยครับ FC ครับ
ๆมาเร็วๆเร็วๆนี่มานี่มานี่นี่ค่ะ
นั่นเห็นว่าใส่ชุดทหารอย่างรอเลยมื้อนี้ มาทหารอากาศนะครับว่าที่ทหารอากาศตัวนี้ ครับ
จ้า
ยิ้มหวาน
สรุปเลยบ่ค่ะ
สรุปให้เพิ่นฟังในบาดนี้เอาได้4
ค่ะ
นาทีกว่าแล้วล่ะเอาสรุป ตัวเลข
มื้อนี้ก็สิมาสรุปตัวเลขบ่
หยิบไว้ เดี๋ยวสิสรุปสู่ฟังบัดนี้เอาถือไว้
จ้า
ในส่วนของเลขน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่ต่องวดวันต่อไปก็ต้องถือว่าต่องวดเพราะว่า
เห็นบ่
เที่ยวนี้นี่หยิบล่าช้าอยู่นี่เนาะปกติ
จ้าแม่นค่ะ
2-3 มื้อก็หยิบแล้ว
จ้าแม่นแม่นค่ะ
น้องภูมิงวดวันที่1 สิงหาคม 2565แฟนคลับน้องภูมิอย่าพลาดสำหรับตัวเลขในส่วนเลขลอตเตอรี่
ค่ะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นเว้าหยังบ่เพิ่นบอกตัวเลขบ่จะเว้าจะ
เว้าเก้าไหมค่ะบางหันก็เว้าเก้าแล้วเฮ็ดจั่งซี้
โอ้เก้าก็เห็นซี่คือเก่า
ค่ะ
ห่วยมันคือสิมาดูแท้เก้าเห็นได้เนาะ
เฮ็ดจั่งซี้เนาะเมื่อกี้นี่เพิ่นเฮ็ดอยู่เด้เก้าได้เฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ดเก้าแล้วก็ซี่ใส่มือ
จ้า คือว่าหายไปพักหนึ่งแล้วแล้วงวดนี้ก็ยังมาเว้าแล้วเฮ็ดจั่งซี้
915สิบ่เหรอ
จ้า
เนาะเอาเดาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
95
ก็ให้ว่ามโนไผมโนมันใส่ดุลพินิจไผมันโลดว่าจะเป็นตัวใดก็ได้แต่ที่แน่ๆนี่ที่เป็นตัวเลขแล้วคือในส่วนของเลขลอตเตอรี่เท่านั้น
จ้า ค่ะ
งวดวันที่1 สิงหาคม2565เลขน้องภูมิหยิบลอตเตอรี่ก็มีอยู่3ชุดเนาะ
ค่ะ
มีอยู่84 09กับ 83แต่บาดนี้
ค่ะ
ในส่วนของเลข59กับ56มาจากไส
มาจากความฝันค่ะ
มาจากความฝันแม่น้องภูมิฝันเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นเลขราคาของละราคาของอยู่กองนมบ่
ค่ะอยู่กองนม
ราคา65 บาท56 บาท แต่ว่าเลข6กับเลข9แม่น้องภูมิบอกว่าให้หมุนนำว่าสิหมุนในลักษณะใดก็9ก็เป็น6ว่าซั่นต่อไปแต่ว่าหาคงที่ ว่าซั่นต่อแต่ว่าที่กิ่งหากับหมุนได้อยู่ที่หาหมุนเป็น2ได้แม่น้องภูมิ
ค่ะ โอ้
หาที่กิ่งหมุนกลับเนี่ยเป็น 2เลยเด้
จ้า ก็เป็นไปได้
เอา
<laughs> แต่ว่ามันสิหลายตัวโพดไหมค่ะ
อันนี้ก็ มันสิหลายตัวโพดเอาก็ใช้ดุลพินิจพ่อพี่น้องครับใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นในส่วนแม่น้องภูมิเองก็นำเสนอให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็นเกต แนวทางตัวเลขงวดวันที่1สิงหาคม2565นี่แหละชอบกระจัดคัดกระพาน แต่ว่าที่แน่ๆก็อย่าลืมมา เฮาต้องติดตามกันด้วยความใกล้ชิดติดตามกันไปเรื่อยๆว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดซ้ำบ่ตัวเลข
ค่ะ ค่ะพันธิว่าออกมาแล้วพันธิว่าเอ้าคือบ่เห็นตัวเลขนี่คือจังหวัดเมื่อกี้นี่เขาบ่ได้ตามเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
แมนครับ
ที่ว่า05ไหมค่ะ
ครับผมฉะนั้นแล้วก็
ฝนตกแห้งงวดนั้น
อย่าพลาดแม้กระทั่งคลิปเดียวนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ออก61น้อย เจ้า น้อยจ้าตอนนี้ว่าสั่นอ๋อออก61อ๋ออันนี้บ่แม่นเลขน้อยนะครับเลขใหญ่เด้อครับผม
เอาจับลอตเตอรี่
น้องภูมิหยิบลอตเตอรี่ไม่ใช่เลขน้อยนะครับพอดีมีไลฟ์สดตั้งช่องเซียนน้อยพารวยตอนนี้
อ๋อจ้า
ไลฟ์สดตั้ง
เพิ่นแบ่งปันมาบอก
ครับผม เอาการมีเท่านี้ตัวในส่วนตัวเลขก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาจอไอ้แกโหลดซ้ำนี่เราเอาง่ายๆ
จ้า
โหลด
ค่ะ
แล้ววันนี้ มีมือ ใดสิให้น้องหยิบอีกบ่
นี่แล้วจักหน้อยนี่สิไปตลาดเนี่ยตลาดนี่มองที่แกไปหยิบ05งวดเมื่อกี้ที่ว่าหนูว่า005 แหม้
โอ้สิไปตลาดนี่ โอ เพิ่นไปหยิบ
เจ้านั่นแกแล่นไปใส่เลยก็สิว่าสั่นแม่นค่ะตลาดนี่ล่ะพี่บุญรักเข้านี่ล่ะ
เพิ่นหยิบอยู่ตลาดนี่บ่ได้นี่ โอ้สิ โอ้น้องภูมิกำลังสิเข้าไปตลาดนะครับเพื่อสิไปหยิบลอตเตอรี่เดี๋ยวเฮาสิตามไปเบิ่งว่าเพิ่นสิหยิบลอตเตอรี่บ่
ค่ะ ค่ะ
เนาะเฮาก็สิย่างนำก้นกันไปนี่ละฝนกำลังตกนี่พอดีเอาจังซั่นก็
ค่ะ
รบกวนแม่น้องภูมิเลยครับย่างนำหน้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้คลิปนี้ก็ลุ้นไปพร้อมกันว่าน้องภูมิสิซี้ตัวใดปะเฮาก็ได้เอาเชิญเลยครับแม่น้องภูมิครับเอาย่างนำก้นเลยครับ
ค่ะ ย่างน้ำข้นเลยบอก
อ๋อครับย่างนำก้นไปเลยครับเอา ย่างเลยครับแม่น้องภูมิครับ
โอ้ปวดขา
เฮ็ดจังไดอินเทอร์เน็ตค่อยสิถึงบาดนี้อันนี้ ไลฟ์สดนี่มีอินเทอร์เน็ตบ่ในเครื่องโอ้มีอยู่เอาย่างซั่นไป ตั้งเสียหน่อยพารวยก็ไลฟ์สดครับพ่อพี่น้องครับ
มาน้องภูมิ
ไป นี่ก็คือโกดังบ้านผมนี่แหละ
เดี๋ยวรถไปนั่งนะค่ะเดี๋ยวรถไปนั่งสิขี่รถได้เดี๋ยวนี้สิขี่รถไง
ฮะ เอาไปเลยเอาไปเลย ย่าง ขี่ไปเลยครับ นี่ครับนี่ก็คือ
เออเดี๋ยวไป
เป็นโกดังบ้าน บุญ พารวยนี่แหละครับพ่อพี่น้องครับ ก็อยู่จังซี่ล่ะพากันอยู่พาลูกพาเมียอยู่จังซี่ล่ะ ทุกยากปากหมองก็ต้องอยู่ในลักษณะจังซี่ล่ะบ่ทันมีบ้านอยู่คือเพิ่น อ่ะเดี๋ยวตามไปครับตามแม่น้องภูมิไป นะครับดูน้องภูมิว่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนครับวันนี้โอ้ลุ้นระทึกนะครับ ขนคิงลุก ไป ตามไปครับน้องภูมิกำลังจะเดินเข้าตลาดไป เป้าย่านฝนตกน้องพุ่มก็ได้ฝนสิเตอความทางขี่มอเตอร์ไซค์มาตลาดมื้อนี้ก็ได้ มีบ่ล่ะแผงลอตเตอรี่เจ้านั่นมาบ่ล่ะนี่
โอ้ยจะซื้อลอตเตอรี่กันมาซ้ำ
ซื้อลอตเตอรี่เจ้าน้องพุ่มมาหยิบลอตเตอรี่ก็เลยย่างน้ำมาปะ วันนี้ก็มาเที่ยวตลาดนะครับ มาชมตลาด ตลาดอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ เห็นสั่นเลยกล่อง กล่องเห็นสั่นเลย ชมตลาดนะครับ บักเมาก็เยอะเหลือเกินวันนี้ บักเมากำลังงามๆ เสียง เจอแผงลอตเตอรี่แล้วครับ FC ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องภูมิจะหยิบตัวไหน สำหรับแผงเจ้าเก่าขาประจำ
มาหอดแล้วเนาะค่ะ
แผงเจ้าเก่าขาประจำนะครับ
น้องภูมิสิซื้อตัวใดค่ะ
เอามาหอดดึงท่านที่ครับพ่อพี่น้องเอาดึง
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาดึงเลยกัน
โอ้ดึงท่านที่ครับ เลขเลยเนาะบาทนี่เนาะ ใช่ล่ะ
เพื่อตรง
ตัวไหนล่ะ
น้องภูมิหยิบตัวใด
62
โอ้น้องภูมิเลยหยิบได้62นะคะ 762ค่ะ
นั่น เห็นว่าหามันปีนกลับ
351762ค่ะ
หามันปีนกลับ
บ่
5กับ2ตัวเดียวกันเนี่ยมันปีนกลับจะเป็นลักษณะนี้ ก็เท่ากับเป็น62นี่มันบ่เพราะว่า6หาดิ
แม่น
ห้วยอย่าหยิบดูไหนลูก อย่าหยิบดูไหนดิ
ไหนหยิบหยิบหยิบ ไหนไหนไหนหยิบดีๆ เอาดึงเลยดึงเลยจากร้านมากตัวใด โอ้ยมันก็สิบ่ตรงกันจักเที่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไหนเนาะค่ะโอ้
โอ้
ไปไปลูก
ย โอ้ โอ้พอแล้วพอแล้ว
ตัวใด
ได้ตัวไหนแน่ละบัดนี้เอา ใส่ก็04 04กับงวดที่แล้วเอา ตกลงมี62นะ62เป็นตัวเลข
62มันตุด
เอาคือกันเบิด
นั่นเลย
เอาไปใส่ละลูกข่อย
เอาน้องพุ่มสิ
โอ้
พี่แล้วมันตั้งขนมก็คักบัดนี้ แต่ว่าไข่เราข้างขนมมันบ่แพง
เอามาถ่ายนะให้ถ่ายนะ น้องภูมิหยิบแผงนี้คือ62นะครับ
แป๊บนึงนะ
จ้า
โอ้มน้องไปแล้ว ร้อน
วะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะ เบิ่งน้องภูมิไว้
หยิบ นี่นี่นี่ว่าซั่น
น้องภูมิหยิบได้ 62 เนาะค่ะเนาะ เลขท้าย 62 ค่ะ
ระวังคนตีลังกากับหลังนะ
โอ้ เดี๋ยวว่างยาตาดิ
<laughs>
เอาเลย ขึ้นเอาเรียกเอามาถึงขึ้น
นี่นะครับ เลขน้องภูมิหยิบอยู่แผงเจ้าเก่าขาประจำที่ไม่เคยมาหยิบ 05 นะครับ หยิบได้ 462 เอาง่ายๆว่าเลขท้าย 62 ล่ะ เพราะว่าเลขหน้า เลขตัวหลักร้อยนี่เฮาบ่อันนั้นปานใด เฮาก็บ่ มันบ่ตรงนะครับ ก็ตรงก็อยู่ที่ 62 ล่ะครับ 62 26
ตั้งอยู่ที่ 62 เนาะค่ะ
อ่ะ
เอา
สามใบ
ไปท้ายแล้วนั่น
อ่ะ
โอเค เราติดไปไปนี่
เออ อ่ะ ถือนะครับแม่ครูครับ
แม่ครู แม่ครู
แม่ครูร่างทรงปู่ดำก็
ร่างทรงปู่ดำค่ะ
อ่ะ
ถือลอตเตอรี่อยู่ค่ะ
เอาจักตัวละครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
อันนี้ของแม่ครู
โอ้ อันนี้ของแม่ครู แม่ครูซื้อ 09 กับ 90 แต่ว่าน้องภูมิหยิบนี่คือหยิบ 62 ครับพ่อพี่น้องครับ
ค่ะ
ตอนนี้แม่ครูก็กำลังสิซี้คือกัน
นี่นะคะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ ไปใส่แล้วน้องภูมิแล้ว
เด้อค่ะ
พูดนะน้องภูมิอยู่ทางพุ่น
909 เนาะค่ะเนาะ
กำลังจะบวชค่ะ
ร่างทรงปู่ดำเนาะค่ะ
บวชว่าท่านได้มือว่าท่านได้ว่าง
แต่ของน้องภูมิ 62 เนาะค่ะ เลขท้าย ตรงกันหมดทุกใบเด้อค่ะเด้อ
จักใบละทั้งเบิด
สามใบ
สามใบบ่ เออ เอามา มา เดี๋ยวผมเอาเองก็ได้